สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่จินฮี by Korea คลิปนี้จะมาเล่าประสบการณ์ในการไปตรวจสุขภาพ ให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหากับเกี่ยวกับสุขภาพ ก็ลองเข้ามาฟังดูนะคะเผื่อมีเป็นประโยชน์บ้างนะคะ เมื่อวานนี้ก็ไปตรวจภายในมานะคะ ก็เป็นการตรวจลำไส้แล้วก็กระเพาะอาหารนะคะ ปกติแล้วแม่จินฮีจะไม่ตรวจ ไม่เคยตรวจนะคะ ตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยตรวจภายในเลยนะคะ วันนี้เมื่อวานนี้ก็เลย ไปทำการตรวจมา ก็ รู้สึกว่าโล่งแล้วก็สบายใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าปกติตอนที่อยู่เมืองไทยก็มีอาการปวดท้องอยู่บ่อยๆนะคะ ก็ไม่กล้า ตรวจ เพราะว่า บ้านเราไม่ค่อย ไม่ค่อยตรวจภายใน ช่องท้องกันนะคะ แต่พอมาอยู่เกาหลีนะคะ คนเกาหลีนี่เขาจะให้ความสำคัญมากนะคะ จะต้องตรวจสุขภาพทุกปี แต่ว่าตรวจลำไส้นี้ก็ บางคนก็สองปีทำครั้งหนึ่งนะคะ บางคนก็ห้าปีทำครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับแม่จินฮีนี้ก็เป็นครั้งแรกจริงๆนะคะ พ่อบ้านก็เขย้าขยอให้ไปตรวจ ก็เลยจำเป็นต้องตรวจค่ะ วันนี้ก็เลยมีโอกาสจะมาเล่า ถึงก่อนตรวจนี้เขาทำอย่างไรกันบ้างนะคะ คนเกาหลีการตรวจลำไส้ตรวจกระเพาะอาหารนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ ถ้าคนที่ทำงานตามโรงงานนะคะ เขาก็จะมีสวัสดิการให้เกี่ยวกับการตรวจภายในนี้นะคะ ก่อนที่จะทำการตรวจสามวันแรกนะคะ เขาก็จะ กำหนดมาเลยว่าให้เราทานอะไรได้บ้างนะคะ คือจะไม่ทานสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ ก็ เขาจะกำหนดมา หนึ่ง ให้ทานได้เฉพาะ ข้าว อาหารนี่ก็เป็นปลา เต้าหู้ไข่นะคะ ปลาเต้าหู้ไข่สามอย่างนี้นะคะ ที่สามารถทานได้ค่ะ สามวันแรกทานสามอย่างนี้นะคะ อย่างอื่นทานไม่ได้ค่ะ สำหรับยาที่ใช้ทานก่อนที่จะทำการล้างลำไส้นะคะ ก็มีอยู่สองอย่างด้วยกันค่ะ ก็มียาเม็ดกับยาน้ำนะคะ เขาบอกว่ายาเม็ดจะทานง่ายกว่ายาน้ำค่ะ แม่จินฮีก็เลยเอายาเม็ดมาทานนะคะ ก็เป็น ยาเม็ดกล่องหนึ่งก็ประมาณยี่สิบแปดเม็ดนะคะ ก็ใช้ ทานเป็นสองช่วงด้วยกันนะคะ มีช่วงแรกทานสิบสี่เม็ด ตอนเย็นนะคะ ตอนเช้าก็ทานอีกสิบสี่เม็ด ก็รวมเป็นยี่สิบแปดเม็ดนะคะ สมมติว่าพรุ่งนี้จะทำการตรวจสุขภาพนะคะ วันนี้ตอนเย็นก็งดทานข้าวเย็นนะคะ แล้วก็เริ่มทานยาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปนะคะ ก่อนที่จะทานยาเขาให้ดื่มน้ำหนึ่งแก้วนะคะ ดื่มน้ำก่อน หลังจากนั้น สามสิบ นาทีก็เริ่มทานยาไปเรื่อยๆนะคะ ยา สิบสี่ เม็ดนี้ให้ทานภายใน สามสิบ นาทีนะคะ ให้ทานได้ใน สามสิบ นาที จากนั้นก็ผ่านไปอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ให้ทานน้ำเยอะๆนะคะ ทาน ทานประมาณ หนึ่ง ลิตร สอง ลิตรได้นะคะ ดื่มน้ำมากเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ หลังจากผ่านช่วงกลางคืนเราก็มี มีการขับถ่ายกันออกมาบ้างนะคะ พอตอนเช้านะคะ เราก็เริ่มทานยาอีกช่วงที่สองนะคะ ตอนเช้าแม่จินฮีเลือกทานช่วงตีสามนะคะ วันนั้นไม่ได้ ไม่ได้นอนทั้งคืนเลยค่ะ ตีสามนี่ก็ดื่มน้ำสองแก้วนะคะ ดื่มลงไปก่อน จากนั้นอีก สามสิบ นาทีก็ทานยาไปเรื่อยๆจนหมดทั้ง สิบสี่ เม็ดภายใน สามสิบ นาทีนะคะ หลังจากผ่าน สามสิบ นาทีไปแล้วเราให้ดื่มน้ำตามประมาณ หนึ่งถึงสอง ลิตรนะคะ ดื่มน้ำเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ ก็จะทำให้ชะล้างส่วนที่เหลือในลำไส้เราออกให้หมดนะคะ ถ้าเกิดว่าลำไส้ของเราไม่สะอาด หมอก็ไม่สามารถที่จะตรวจได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลยให้ความสำคัญแล้วก็ใส่ใจให้มากๆเวลาทานยานะคะ ถ้าทานยาไม่ถูกวิธีก็จะทำให้ระบบขับถ่ายของเราล้มเหลวนะคะ ไม่สามารถที่จะชะล้างเอาส่วนที่เหลือออกให้หมดได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ในการตรวจดูข้างในนะคะ เขาก็จะในเครื่องมือเขาก็จะมีกล้องเข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็มี มีเครื่องมือผ่าตัดอยู่ในนั้นเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าในท้องในลำไส้ของเรามีเนื้องอก เขาก็จะตัดออกมาให้เราได้นะคะ เพราะว่ากลัวเป็นเนื้องอกเกี่ยวกับมะเร็งนะคะ ก็เพราะฉะนั้นแล้วเราควรที่จะทำการตรวจเช็คชิ้นเนื้อที่เขาตัดออกมา เขาก็จะนำไปตรวจอีกทีหนึ่งนะคะว่าเป็นเนื้องอกที่มีเชื้อมะเร็งหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในการตรวจสุขภาพนะคะ ก็มีความสำคัญมากนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ก่อนจากก็อย่าลืมเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ